สวัสดีค่ะออม always aom นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องกลูต้ากันค่ะ คือออมเคยตั้งใจเอาไว้ว่าชีวิตเนี้ยออมจะไม่กินกลูต้านะคะ อันนี้คือหมายถึงกลูต้าทุกรูปแบบเลยนะคะ ทั้งแบบกินแล้วก็แบบฉีด เพราะว่าออมไม่ได้เป็นคนที่แบบอยากผิวขาวใสแบบวิ้งว้าวอะไรขนาดนั้นนะคะ คือออมโอเคกับทุกสีผิว แต่ว่าขอแค่เป็นผิวแบบผิวสุขภาพดีเนียนนุ่มไม่ว่าจะสีไหนสีแทนสีน้ำผึ้งสีขาวอะไรเงี้ย คือออมโอเคหมดนะคะ แต่ขอให้มันแบบเรียบเนียนเป็นสีเดียวกันก็โอเคแล้วนะคะ และอย่างถ้าเกิดช่วงไหนที่เราไปใช้ชีวิตกลางแดดบ่อยๆ หรือว่าตอนที่ไปเที่ยวทะเลแล้วกลับมาผิวมันก็จะคล้ำเสียเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ กลับมาเนี่ยเราก็จะบำรุงผิวให้เยอะกว่าเดิมนิดนึงนะคะหมั่นทาครีมบ่อยๆ สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะผิวมันก็จะกลับมาขาวเนียนเท่ากันปกติแล้วเนี่ยแล้วเพราะเหตุผลต่างๆเหล่านี้ค่ะออมก็เลยคิดว่าการที่เราจะมากินกลูต้าให้ผิวเราแบบขาวขึ้นไปอีกอะมันไม่จำเป็น ทีเนี้ยจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงที่เมื่อปีที่แล้วค่ะออมไปทริปเที่ยวทะเลบ่อยมากไปหลายที่มาก แล้วก็จะมีการแบบใส่ขาสั้นสายเดี่ยวใส่บิกินี่ท้าแดดบ้าง และอย่างเราอ่ะห่วงสวยส่วนใหญ่แล้วก็จะห่วงแต่หน้าใช่ไหมคะแล้วก็จะทาครีมกันแดดโบกโบกโบกไป แต่ว่าผิวตัวเราก็ทานะทาครีมกันแดด แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบทาซ้ำบ่อยๆอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็แน่นอนว่ากลับมาเนี่ยผิวตัวก็จะคล้ำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนื่องจากว่ามันแบบหลายทริปสะสมสะสม ผิวมันก็แบบคล้ำขึ้นคล้ำขึ้น ผิวออกมามันเลยกลายเป็นผิวแบบสองสีนึกออกค่ะ คือภายในร่มผ้ามันก็จะขาวเนียนปกติ แต่ภายนอกร่มผ้าเนี่ยคือแขนเนี่ยขาเนี่ยคือมันจะคล้ำแล้วมีรอยตัดแบบเป็นสองสีชัดเจนมากเลยนะคะ โดยเฉพาะตรงที่เราใส่นาฬิกา มันจะเป็นรอยนาฬิกาขึ้นมาแบบเป็นขอบอย่างเงี้ยแล้วที่เท้าอ่ะคือออมจะใส่รองเท้าที่มันเป็นแบบสันๆนะคะ คือมันจะเป็นรอยรูปรองเท้าแบบนั้นนะชัดเจนมากแบบตัดเป็นสองสีเลยนะคะ และทีเนี้ยมันก็มีปัญหาตรงที่เวลาออมถ่ายงานอ่ะคือออมต้องถ่ายรูปแล้วก็แบบถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆใช่ไหมคะ มันก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวเราอ่ะมันแบบหน้าขาวกว่าตัวหัวขาวกว่าแขนอะไรเงี้ยแล้วออมก็ไม่ชอบให้ผิวมันดูแบบเป็นสองสีไม่เหมือนกันน่ะ ทีนี้ออมก็เลยไปหาพวกแบบสครับผิวสบู่ผิวขาว ทาครีมบ่อยๆ คือพยายามขัดขัดขัดนู่นนี่ให้แบบแขนอะมันขาวเท่ากับตัว แต่ว่าสิ่งต่างๆที่ซื้อมาช่วยเหล่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ไม่รู้พอด้วยอายุที่มากขึ้นหรือว่าผิวเรามันแบบกร้านแดดมากขึ้นหรือยังไงก็ไม่รู้อะคือมันก็ไม่ได้ขาวขึ้นมาได้เร็ววันเหมือนเมื่อก่อนที่เราเป็นนะคะ ทีนี้จนมีคนมาแนะนำกลูต้าให้ออมรู้จักตัวหนึ่งนะคะ คือออมก็ต้องบอกตามตรงว่าออมไม่เชื่อเลยนะคะว่าพวกกลูต้าที่กินเข้าไปมันจะช่วยให้ผิวขาวขึ้นได้อะไรขนาดนั้นอะแต่ออมก็กินนึกออกไหมเพราะว่าเราทำมาหลายอย่างแล้วมันไม่เห็นผลอะไรทั้งสิ้นน่ะออมก็เลยลองกินแบบจับผิดนะคะ กินแบบวัดผลน่ะกินแบบสังเกตตัวเองทุกวันว่ามันจะช่วยได้จริงๆเหรอวะถ้าช่วยได้ฉันจะกินต่อกินต่อนี่คิดแบบนี้จริงๆนะแล้วคือจนตอนนี้ค่ะกินมาต่อเนื่องติดต่อกันทุกวันประมาณ2อาทิตย์แล้วมันเห็นผลจริงๆ คืออันนี้ออมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยกินกลูต้ามาก่อนในชีวิตนะคะ แล้วอันนี้คือเห็นผล แต่เดี๋ยวออมจะมาเล่าให้ฟังว่าเห็นผลนะเห็นผลอะไรบ้าง ซึ่งตัวกลูต้าที่ออมกินนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ colly gluta c นะคะ หลายๆคนนะออมว่าน่าจะคุ้นๆคำว่า Colly อยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนนะตอนที่ คอลลาเจนมันแบบบูมมากๆดังมากๆช่วงยุคบุกเบิกของคอลลาเจนนะคะคือเราจะรู้จักแบรนด์นี้แน่นอนเพราะมีแต่คนพูดถึงก็คือ colly collagen แล้วอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะแต่ว่าเขาพัฒนามาเป็นตัวกลูต้าซีตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของผิวขาวใสมากขึ้นแล้วก็เนี่ยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้ออมกล้าลองกินกลูต้าตัวนี้เพราะว่ามันเป็นของแบรนด์ Colly ซึ่งมันดังแล้วก็เป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือตัวนี้ค่ะเขาเป็นกลูต้าคุณภาพสูงที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นปลอดภัยแล้วก็มีอย.นะคะเป็นอาหารเสริมที่รวบรวมสุดยอดสารตั้งต้นในการผลิตกลูตาไทโอนในร่างกายแล้วก็รวบรวมวิตามินต่างๆนะคะที่ช่วยในการบำรุงผิวเนี่ยเอาไว้ให้เราในเม็ดเดียวซึ่งทางแบรนด์นะคะเขาก็เคลมเอาไว้ว่ากลูต้าซีตัวนี้เขาจะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนช่วยลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสขึ้นได้1ระดับนะคะภายใน1ซองส่วนประกอบสำคัญใน colly gluta c ตัวนี้นะคะก็จะมีหลายอย่างเลยและแต่ละตัวเนี่ยก็คือจะช่วยเรื่องบำรุงผิวทั้งนั้นเลยนะคะก็จะมี L กลูตาไทโอนนะคะของแท้นำเข้าจากญี่ปุ่น L-cysteine ที่ช่วยเสริมสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายมี grape seed นะคะหรือว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงที่จะช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวช่วยให้ผิวหน้าของเราเนียนใสเปล่งปลั่งแล้วก็มีสารสกัดจากทับทิมนะคะที่จะช่วยยับยั้งกระบวนการแก่ชราของร่างกายก็คือช่วยลดพวกริ้วรอยแห่งวัยนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E ที่จะช่วยเข้าไปบำรุงแล้วก็ดูแลผิวของเราอีกด้วยค่ะและตัวนี้นะคะก็มีกลูตาไทโอนและซิสเทอีนเนี่ยสูงถึง350 มิลลิกรัมนะคะเป็นปริมาณที่อย.กำหนดคือ2ตัวนี้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะเขาจะยิ่งส่งเสริมการสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายให้เห็นผลแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะลักษณะเม็ดเขาจะเป็นแคปซูลแบบนี้นะคะสีชมพูกลืนง่ายไม่ฝืดคอวิธีทานก็คือ1เม็ดแคปซูลก่อนนอนนะคะแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเห็นผลไวๆนะคะหรือช่วงนี้แบบผิวคล้ำเสียมากๆต้องการที่จะแบบ reboot ผิวตัวเองอย่างเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้7วันแรกอะค่ะ1อาทิตย์แรกอะกินวันละ2แคปซูลได้เลยนะคะแล้วหลังจากครบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราค่อยลดลงไปเหลือ1เม็ด1เม็ด1เม็ดต่อไปเรื่อยๆค่ะและหลังจากที่ออมได้ลองกิน colly gluta c ตัวนี้นะคะต่อเนื่องทุกวันเป็นเวลา2อาทิตย์นะคะก็คือตอนนี้หมดไป2ซองแล้วนะอันนี้คือซองที่หมดแล้วนะคะกำลังจะขึ้นซองที่3วันนี้นะคือ 2-3 วันแรกอะค่ะผิวมันเนียนนุ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากเลยนะคือแฟนเอามาจับแขนแล้วก็บอกว่าช่วงนี้ทาครีมเยอะหรอทำไมผิวมันดูแบบลื่นๆนุ่มๆอะไรเงี้ยอ๋อแบบเฮ้ยเห็นผลว่านี่แค่ 2-3 วันเองนะทีนี้ก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนหมด1ซอง2ซองคือเรื่องความขาวอะค่ะเราก็ไม่ได้เห็นผลว่ามันจะแบบขาววิ้งเวอร์อะไรขึ้นมาขนาดนั้นนะคะสงสัยมันคงช่วยได้แค่แบบบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นมั้งเรื่องขาวคงไม่เห็นผลหรอกแต่ทีนี้พอเอามาดูตรงที่รอยนาฬิกาค่ะคือไม่รู้ว่าคลิปก่อนๆนะคือจะสังเกตเห็นไหมถ้าเอาไม่ได้ใส่นาฬิกานะคือมันจะเห็นเป็นรอยตัดอะชัดเจนตอนนี้คือมันกลืนแบบสีผิวมันเรียบเนียนเสมอกันหมดแล้วคืออมก็งงมากว่าเอ้ยฉันขัดผิวมาเป็นเดือนอะไม่ได้ช่วยเลยนะคะรอยนาฬิกาก็ยังอยู่แต่ว่ากินอันนี้ไปแค่อาทิตย์เดียวคือเห็นแล้วนะว่าสีมันกลืนไปนะคะมันสม่ำเสมอกันมากขึ้นอะแล้วก็รอยรองเท้านะคะที่อมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเส้นๆอะตอนนี้ก็คือแบบสีมันใกล้กันชัดเจนมากขึ้นเลยอันนี้คือออม confirm เลยนะคะ เนี่ยก็จะมี2รอยเนี่ยแหละคือรอยนาฬิกากับรอยที่รองเท้านะคะที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนอะคือเราก็เข้าใจแหละว่าเรามองตัวเองในกระจกทุกวันอะคือเราก็จะชินแล้วเราก็จะไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรขนาดนั้นอะว่าเฮ้ยผิวมันขาวขึ้นว่ะจนได้มาดูจุดที่มันมีปัญหาผิวคล้ำเสียจริงๆอะตรงนั้นถึงจะเห็นว่ามันช่วยได้เยอะมากจริงๆนะคะและที่ออมชอบมากๆอีกอย่างนึงนะคะคือตัวนี้เขาปลอดภัยแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียง 100% จริงๆเพราะว่าทุกทีอะค่ะเวลาที่ออมกินอาหารเสริมบางตัวมันจะมีอาการแบบคลื่นไส้ผะอืดผะอมนิดหน่อยอะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราตัวเล็กน้ำหนักน้อยมากหรือเปล่าเวลาแบบได้รับสารอะไรเข้าไปมากๆค่ะมันก็เลยมีอาการแบบโอเวอร์โดสหรอหรือยังไงประมาณเนี้ยแต่พอได้ลองกลูต้าซีตัวนี้นะคะออมก็แบบลุ้นมากเลยว่าจะแบบผะอืดผะอมไหมสรุปก็คือไม่เป็นนะคะตัวนี้ก็คือกินได้ทุกวันต่อเนื่องไม่มีผลข้างเคียงไม่แพ้อะไรเลยคือออมกินได้ออมก็ว่าทุกคนน่าจะกินได้อะสรุปสุดท้ายนะคะออมก็อยากจะแนะนำ colly gluta c ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ต้องการจะดูแลตัวเองอยากผิวขาวใสสุขภาพดีมีผิวที่แบบเนียนนุ่มน่าสัมผัสหรือว่าสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาผิวอยู่นะคะเช่นผิวคล้ำเสียผิวไม่เรียบเนียนรูขุมขนกว้างผิวไม่กระชับอะไรอย่างเงี้ยคือตัวนี้ตอบโจทย์มากจริงๆนะคะอยากให้ลองดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอย่างที่ออมบอกว่าแรกๆคือมันดูไม่ออกเลยนะคะว่าผิวมันขาวขึ้นไม่ออกเลยแต่พอแบบ1ซอง2ซองคือเราต้องมีวินัยในการทานด้วยนะคะคือถ้าเราต่อเนื่องจริงๆอะรู้เรื่องแน่นอนเขาจะค่อยๆเข้าไปช่วยแบบปรับผิวเราให้ขาวใสเรียบเนียนขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะช่องทางการสั่งซื้อนะคะถ้าเป็นแบบซองแบบนี้ใน1ซองจะมี7เม็ดนะคะ7แคปซูลราคาซองละ89บาทนะคะหาซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือว่าร้าน CJ ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะหรือว่าถ้าเป็นแบบกล่องนะคะคือของออมมากินแบบกล่องเลยนะเพราะอยากรู้ว่ามันแบบเห็นผลจริงไหมไงก็เลยแบบอยากต่อเนื่องนะคะเนี่ยใน1กล่องของเขานะคะก็จะมี4ซองนี่ซองละ7เม็ด4ซองก็รวมทั้งหมด28เม็ดนะคะกินได้ประมาณ1เดือนพอดีแบบกล่องเนี่ยจะราคา356บาทนะคะหาซื้อได้ที่ร้านวัตสันบูธแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะโอเคค่ะคลิปนี้ออมก็เอาอะไรมาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดใครมีคำถามอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ colly gluta c ตัวนี้นะคะก็เข้าไปดูรายละเอียดที่เพจเขาได้นะคะที่ Facebook Page colly collagen นะคะแล้วก็ที่ IG collypink_official ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ